สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันในหัวข้อการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้ามหาสมุทรนะครับโดยในหัวข้อนี้นะครับก็จะมีความสัมพันธ์กับการหมุนเวียนของอากาศบนโลกนั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้ามหาสมุทรเนี่ยก็ยังส่งผลต่อการเกิดลมฟ้าอากาศและภูมิอากาศในบริเวณต่างๆของโลกด้วยครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในหัวข้อนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดสองข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือวิเคราะห์และอธิบายรูปแบบการหมุนเวียนน้ำผิวหน้ามหาสมุทร และข้อสองก็คือสืบค้นข้อมูลวิเคราะห์และอธิบายผลของการหมุนเวียนของอากาศและน้ำผิวหน้ามหาสมุทรที่มีต่อภูมิอากาศลมฟ้าอากาศสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้ามหาสมุทรนะครับจริงๆในเรื่องนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ได้มีการศึกษากันมาอย่างยาวนานนะครับเขาก็ได้พยายามหาคำตอบกันว่าน้ำผิวหน้ามหาสมุทรเนี่ยมีรูปแบบการหมุนเวียนอย่างไร แต่ก็ได้มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันผลการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ได้เป็นอย่างดีนะครับว่าน้ำผิวหน้ามหาสมุทรเนี่ยมีรูปแบบการหมุนเวียนอย่างไรเหตุการณ์นั้นคืออะไรนะครับเราไปศึกษากันได้ในสไลด์ถัดไปเลยครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับก็ได้มีเรือบรรทุกสินค้าจากประเทศเกาหลีใต้นะครับเพื่อนำสินค้าเนี่ยไปส่งยังรัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแต่ระหว่างทางนะครับเรือลำนี้ก็ได้ประสบกับพายุรุนแรงนะครับทำให้เรือเนี่ยอับปางลงเรือลำนี้นะครับบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มาด้วยนะครับทำให้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยตกลงสู่มหาสมุทรในบริเวณนี้นั่นเองตู้คอนเทนเนอร์ส่วนหนึ่งนะครับก็บรรจุรองเท้ากีฬามาด้วยนะครับแน่นอนว่าเมื่อตู้คอนเทนเนอร์ตกลงสู่มหาสมุทรเนี่ยก็มีรองเท้ากีฬาจำนวนหนึ่งนะครับหลุดออกมาจากตู้และลอยอยู่ที่ผิวน้ำนะครับ ทีนี้เมื่อเวลาผ่านมานะครับก็ได้มีรายงานว่าพบรองเท้ากีฬาจำนวนมากนะครับอยู่บริเวณชายฝั่งประเทศแคนาดาและชายฝั่งของรัฐวอชิงตัน หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปนะครับก็ได้มีรายงานอีกว่าพบรองเท้านะครับอยู่บริเวณชายฝั่งของรัฐ阿แลสกาและชายฝั่งของรัฐออริกอน แต่เหตุการณ์ก็ยังไม่จบเท่านั้นนะครับเพราะว่าเมื่อผ่านไปอีกหนึ่งปีครึ่งนะครับก็ได้มีรายงานอีกว่าพบรองเท้าอยู่ที่ชายฝั่งฮาวายนั่นเองนะครับ จากข้อมูลตรงนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับลองตั้งสมมติฐานดูว่ารองเท้านะครับมีการเคลื่อนที่อย่างไรโดยสมมุติฐานอันนี้นะครับจะให้เขียนเป็นลูกศรลงในเอกสารที่มีชื่อว่าสมมติฐานการเคลื่อนที่ของรองเท้านะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าจริงๆแล้วรองเท้าเนี่ยมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราไปศึกษากันต่อนะครับเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้เพิ่มเติมทั้งหมดสองข้อมูลนะครับ ทั้งสองข้อมูลนั้นคืออะไรนะครับไปศึกษากันได้ต่อเลยครับ ข้อมูลแรกนะครับก็คือข้อมูลจากแบบจำลองการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้ามหาสมุทรนั่นเองนะครับซึ่งก็จะสังเกตได้จากรูปนะครับ บริเวณที่เป็นสีส้มนะครับก็คือบริเวณแผ่นดินนั่นเองนะครับโดยแผ่นดินเนี่ยเราก็จะทำจากดินน้ำมันนะครับโดยดินน้ำมันเนี่ยก็จะมีขอบสูงประมาณสองเซนติเมตรหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปในแบบจำลองนะครับโดยเราจะใส่น้ำเนี่ยให้มีความสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรสำหรับเส้นประที่เห็นนะครับก็คือเส้นที่แทนละติจูดนั่นเองนะครับโดยเส้นที่อยู่ตรงกลางนะครับก็คือเส้นที่แทนละติจูดศูนย์องศานั่นเองนะครับส่วนเส้นที่อยู่ถัดขึ้นไปทางด้านบนและทางด้านล่างก็คือเส้นละติจูดสามสิบองศาเหนือและสามสิบองศาใต้นั่นเองนะครับ ส่วนเส้นที่อยู่ถัดออกไปอีกนะครับก็จะเป็นเส้นที่แทนละติจูดที่หกสิบองศาเหนือและหกสิบองศาใต้นั่นเองนะครับ หลอดที่เห็นทั้งสี่หลอดเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเป่าลมนะครับโดยลมแต่ละหลอดเนี่ยก็จะแทนลมในธรรมชาติที่แตกต่างกันนะครับ โดยลมจากสองหลอดที่อยู่ทางด้านขวานะครับก็จะแทนลมค้านั่นเองนะครับ และลมจากอีกสองหลอดที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับก็คือจะแทนลมตะวันตกนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่เศษพลาสติกสีชมพูลงไปนะครับเศษพลาสติกนี้นะครับจะลอยอยู่ที่ผิวน้ำนะครับเพื่อช่วยให้เราสังเกตเห็นการเคลื่อนที่ของน้ำในแบบจำลองนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปสังเกตผลจากแบบจำลองนะครับก็มีประเด็นคำถามทั้งหมดสองประเด็นด้วยกันนะครับที่จะต้องตอบให้ได้นะครับหลังจากสังเกตผลจากแบบจำลองนะครับ ประเด็นคำถามที่หนึ่งก็คือรูปแบบการไหลของน้ำเป็นอย่างไรนะครับ ประเด็นคำถามที่สองก็คือปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อรูปแบบการไหลของน้ำนะครับโดยในการบันทึกทั้งสองประเด็นนะครับก็จะให้บันทึกลงในเอกสารที่มีชื่อว่าผลการสังเกตทิศทางการไหลของน้ำจากแบบจำลองนะครับ โดยบันทึกรูปแบบการไหลของน้ำด้วยการวาดลูกศรลงไปบนเอกสารนะครับส่วนปัจจัยนะครับก็ให้เขียนลงบนที่ว่างบนกระดาษนั่นเองนะครับ หลังจากนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ไปสังเกตผลจากแบบจำลองกันเลยครับ หลังจากนี้นะครับก็จะให้เวลาสักครู่นะครับในการบันทึกผลนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับ สำหรับรูปแบบการไหลของน้ำในแบบจำลองนะครับก็จะเป็นไปตามลูกศรสีแดงดังรูปนั่นเองนะครับโดยทางแถบซีกโลกเหนือเนี่ยก็จะไหลเวียนเป็นวงตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับส่วนทางซีกโลกใต้เนี่ยน้ำก็จะหมุนเวียนเป็นวงทวนเข็มนาฬิกาดังรูปนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของปัจจัยนะครับก็อาจจะมีคำตอบที่ตอบได้หลากหลายนะครับดังที่แสดงอยู่นั่นเองนะครับโดยอาจจะมีการตอบว่าลมค้าอัตราเร็วลมทิศทางลมลมตะวันตกชายฝั่งแผ่นดินรูปร่างทวีปหรือคลื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงปัจจัยตรงนี้นะครับให้เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกทีหลังนะครับ ข้อมูลที่สองคำอธิบายเกี่ยวกับการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้ามหาสมุทรเดี๋ยวเราลองมาดูบนซีกโลกเหนือกันก่อนนะครับว่าเขาอธิบายว่าอย่างไรนะครับเริ่มต้นจากลูกศรสีขาวนะครับซึ่งก็แทนทิศทางของลมค้านั่นเองนะครับแน่นอนว่าเมื่อเกิดลมพัดนะครับลมเนี่ยก็จะทำให้น้ำไหลไปตามทิศทางของลมนะครับแต่ด้วยอิทธิพลของแรงคอริโอลิสนะครับก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลเบี่ยงออกไปอยู่ทางขวาของทิศทางลมดังลูกศรสีดำนั่นเองนะครับ และเมื่อน้ำนะครับไหลไปทางตะวันตกของมหาสมุทรนะครับก็จะไปชนเข้ากับขอบทวีปนะครับทำให้น้ำเนี่ยถูกบังคับให้ไหลขึ้นไปยังละติจูดที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ และเมื่อกระแสน้ำนะครับไหลลงมาอยู่ระหว่างละติจูดที่ สามสิบ องศาเหนือจนถึง หกสิบ องศาเหนือนะครับก็จะมาอยู่ภายใต้อิทธิพลของลมตะวันตกซึ่งแทนด้วยลูกศรสีขาวนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเมื่อเกิดลมพัดตามทิศทางดังรูปนะครับลมเนี่ยก็จะพัดให้น้ำไหลไปตามทิศทางของลมนะครับแต่ด้วยอิทธิพลของแรงคอริโอลิสนะครับก็จะทำให้กระแสน้ำเนี่ยไหลเบี่ยงออกไปทางขวาของทิศทางลมดังรูปนั่นเองนะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราเอาทิศทางของลมเป็นตัวตั้งนะครับทิศทางของกระแสน้ำเนี่ยก็จะเบี่ยงออกไปอยู่ทางขวาของทิศทางลมนั่นเองนะครับ และเมื่อกระแสน้ำนะครับไหลไปทางตะวันออกจนกระทั่งชนเข้ากับขอบทวีปนะครับกระแสน้ำเนี่ยก็จะถูกบังคับให้ไหลย้อนกลับมาที่บริเวณศูนย์สูตรดังรูปนั่นเองนะครับทำให้บนซีกโลกเหนือเนี่ยกระแสน้ำไหลเป็นวงตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับทีนี้กระแสน้ำผิวหน้ามหาสมุทรบนซีกโลกใต้จะมีรูปแบบการไหลอย่างไรนะครับตรงนี้จะให้เวลาคิดสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับ สำหรับซีกโลกใต้นะครับก็จะเริ่มจากลมค้าเช่นเดียวกันนะครับโดยเมื่อเกิดลมพัดนะครับกระแสน้ำเนี่ยก็จะไหลไปตามทิศทางของลมนะครับแต่ด้วยอิทธิพลจากแรงคอริออลิสนะครับก็จะทำให้กระแสน้ำเนี่ยไหลเบี่ยงออกไปทางซ้ายของทิศทางลมนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เราพิจารณาบนซีกโลกใต้แล้วนะครับโดยซ้ายของทิศทางลมก็เป็นดังลูกศรสีดำนั่นเองนะครับ และเช่นเคยนะครับเมื่อกระแสน้ำเนี่ยไหลมาปะทะกับขอบทวีปที่อยู่ทางด้านตะวันตกของมหาสมุทรนะครับกระแสน้ำก็จะถูกบังคับให้ไหลไปยังละติจูดที่สูงขึ้นนะครับโดยในกรณีนี้ก็คือไหลไปทางขั้วโลกใต้นั่นเองนะครับ และเมื่อกระแสน้ำนะครับไหลมาอยู่ระหว่างบริเวณละติจูดที่ สามสิบ องศาใต้และ หกสิบ องศาใต้นะครับก็จะมาอยู่ภายใต้อิทธิพลของลมตะวันตกดังรูปนั่นเองนะครับแน่นอนว่าน้ำเนี่ยก็จะถูกลมพัดให้ไหลไปตามทิศทางลมนะครับแต่ด้วยอิทธิพลของแรงคอริออลิสนะครับก็จะทำให้กระแสน้ำเนี่ยไหลเบี่ยงออกมาทางซ้ายของทิศทางลมดังรูปนั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงทำให้กระแสน้ำเนี่ยไหลไปทางตะวันออกของมหาสมุทรนั่นเองนะครับและเมื่อกระแสน้ำนะครับไหลมาชนกับขอบทวีปที่อยู่ทางด้านตะวันออกของมหาสมุทรนะครับกระแสน้ำก็จะถูกบังคับให้ไหลไปยังบริเวณศูนย์สูตรเช่นเดิมนั่นเองนะครับส่งผลให้นะครับกระแสน้ำบนซีกโลกใต้เนี่ยไหลเวียนเป็นวงทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับจากข้อมูลที่สองนะครับก็มีคำถามว่ามีปัจจัยใดนะครับเพิ่มเข้ามานะครับจากตรงนี้นะครับจะให้เวลาคิดสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสรุปกันครับ สำหรับปัจจัยที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือแรงคอริโอลิสนั่นเองนะครับทีนี้ก็จะเห็นว่ามีปัจจัยเยอะแยะมากมายเลยนะครับทีนี้ในธรรมชาติเนี่ยปัจจัยมันมีเยอะขนาดนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองมาพิจารณากันต่อนะครับ เราจะเห็นว่ามีปัจจัยหลายอย่างเลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องลมเช่นลมค้าทิศทางลมอัตราเร็วลมลมตะวันตกหรือแรงลมนะครับดังนั้นก็จะขอรวบปัจจัยเหล่านี้นะครับเป็นปัจจัยเดียวกันเลยนั่นก็คือ ลมนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะเห็นว่ามีปัจจัยที่เกี่ยวกับชายฝั่งแผ่นดินรูปร่างทวีปนะครับซึ่งก็จะขอรวบเป็นปัจจัยเดียวกันก็คือ ขอบทวีปนะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือแรงคอริโอลิสนะครับ ส่วนคลื่นนะครับหลายคนก็สังเกตเห็นว่าในแบบจำลองเราเนี่ยที่ปลายหลอดจะมีคลื่นเกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่ทีนี้จริงๆแล้วคลื่นไม่ใช่ปัจจัยที่ส่งผลต่อรูปแบบการไหลของน้ำนะครับเนื่องจากคลื่นเนี่ยเป็นการถ่ายโอนพลังงานจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งโดยที่เนื้อสารเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วยนะครับ ในที่นี้เรากำลังศึกษาเรื่องการไหลของน้ำนะครับซึ่งเป็นการเคลื่อนที่ของน้ำจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับดังนั้นโดยสรุปแล้วคลื่นจึงไม่ใช่ปัจจัยที่ส่งผลต่อรูปแบบการไหลของน้ำนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วนะครับปัจจัยที่ส่งผลต่อรูปแบบการไหลของน้ำก็จะมีสามปัจจัยด้วยกันก็คือลมขอบทวีปและแรงคอริโอลิสนะครับ จากข้อมูลที่เราได้ศึกษามานะครับก็จะเห็นว่าน้ำในมหาสมุทรเนี่ยเกิดการไหลเวียนเป็นวงนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราพิจารณามหาสมุทรทุกบริเวณบนโลกเลยนะครับการไหลเป็นวงของน้ำจะมีทั้งหมดกี่วงเดี๋ยวให้เวลาคิดสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับ คำตอบนะครับกระแสน้ำเนี่ยก็จะมีการไหลเป็นวงทั้งหมดห้าวงด้วยกันนะครับโดยสองวงนะครับก็จะอยู่ที่มหาสมุทรแปซิฟิกอีกสองวงจะอยู่ที่มหาสมุทรแอตแลนติกและอีกหนึ่งวงอยู่ที่มหาสมุทรอินเดียนั่นเองนะครับโดยวงที่อยู่บนซีกโลกเหนือนะครับก็จะมีการหมุนเวียนเป็นวงตามเข็มนาฬิกานะครับส่วนวงที่อยู่ทางซีกโลกใต้ก็จะมีการหมุนเวียนเป็นวงทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับ แต่ทางนี้นะครับการหมุนเวียนเป็นวงเนี่ยก็เป็นรูปแบบการหมุนเวียนหลักของกระแสน้ำนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีการหมุนเวียนย่อยๆรูปแบบอื่นอีกนะครับซึ่งสังเกตได้จากรูปถัดไปเลยครับจากรูปนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามีกระแสน้ำเส้นที่เป็นสีแดงและสีฟ้าเข้ามาด้วยนะครับซึ่งสีที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะมีความหมายต่างกันซึ่งเราจะศึกษาได้ในเนื้อหาถัดไปนะครับแต่ในตอนนี้นะครับเรามาดูรูปแบบการหมุนเวียนย่อยๆของกระแสน้ำผิวหน้ามหาสมุทรกันก่อนนะครับ โดยบริเวณแรกก็คือบริเวณทางตอนเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ เมื่อกระแสน้ำเส้นสีดำนะครับไหลจนไปปะทะเข้ากับขอบทวีปที่อยู่ทางด้านตะวันออกของมหาสมุทรนะครับจะเห็นว่ามีกระแสน้ำส่วนหนึ่งนะครับไหลไปยังละติจูดที่สูงขึ้นนะครับส่วนกระแสน้ำอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะไหลมายังละติจูดที่ต่ำลงและไหลขนานไปกับเส้นศูนย์สูตรนั่นเองนะครับ ส่วนบริเวณทางตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับจะเห็นว่ามีช่องเปิดไปทางขั้วโลกนะครับดังนั้นกระแสน้ำเนี่ยจึงสามารถไหลขึ้นไปยังบริเวณขั้วโลกได้นะครับส่วนกระแสน้ำบริเวณขั้วโลกเนี่ยก็สามารถไหลลงมายังละติจูดที่ต่ำลงได้นั่นเองนะครับ ส่วนทางซีกโลกใต้นะครับจะสังเกตเห็นว่ามันมีช่องเปิดโดยตลอดนะครับดังนั้นจึงทำให้กระแสน้ำในบริเวณนี้นะครับสามารถไหลเชื่อมต่อถึงกันได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ และในตอนนี้นะครับก็อยากจะให้กลับมาปรับปรุงสมมติฐานการเคลื่อนที่ของรองเท้านะครับโดยใช้ข้อมูลทั้งสองข้อมูลที่ได้ให้ไปนะครับโดยการปรับปรุงสมมติฐานนะครับก็บันทึกลงไปในเอกสารชุดเดิมนะครับที่มีชื่อว่าสมมติฐานการเคลื่อนที่ของรองเท้านะครับโดยในตอนนี้นะครับก็ขอให้ใช้ปากกาหมึกสีที่แตกต่างกับในตอนแรกนะครับ สำหรับกิจกรรมในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกตั้งสมมติฐานนั่นเองนะครับและถ้าหากเราต้องการทราบคำตอบนะครับว่าจริงๆแล้วรองเท้าเนี่ยมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะครับเราก็จะต้องออกแบบวิธีการทดลองเพื่อหาคำตอบต่อไปนะครับแต่ทั้งนี้นะครับในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็มีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งนะครับได้ศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของรองเท้านะครับเขาก็ได้คำตอบว่ารองเท้าจะเคลื่อนที่ไปทางตะวันออกนะครับ ดังนั้นจึงทำให้เราพบรองเท้าที่ชายฝั่งประเทศแคนาดาและชายฝั่งรัฐวอชิงตันก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยรองเท้าส่วนหนึ่งก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปยังละติจูดที่สูงขึ้นนะครับทำให้เราพบรองเท้าที่ชายฝั่งรัฐ阿แลสกาและรองเท้าส่วนหนึ่งนะครับก็จะเคลื่อนที่ลงมายังละติจูดที่ต่ำลงนะครับทำให้เราพบรองเท้าที่บริเวณชายฝั่งรัฐออริกอนนะครับและหลังจากนั้นนะครับรองเท้าเนี่ยก็จะเคลื่อนที่กลับไปทางทิศตะวันตกนะครับทำให้เราพบรองเท้าที่ฮาวายนั่นเองนะครับ จะสังเกตเห็นว่าการเคลื่อนที่ของรองเท้าเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับทิศทางการหมุนเวียนของกระแสน้ำในบริเวณดังกล่าวนั่นเองนะครับ